A mí me gusta la gasolina, dame más gasolina. A mí me encanta la gasolina, dame más gasolina. A mí me
ขุดดินข้าจะขุด
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง
เคแซนไอ้กวางตุ้ง
เคแซนเอ็กกวางตุ้ง และตอนนี้เรากำลังถางภูเขากันอยู่นั่นเอง ที่ตอนนี้ใช้เวลานานอย่างมาก
ก็คือใช้เวลาวันละหนึ่งชั้นนะ
แต่ข้าใช้สองวันชั้นเดียวข้ายังไม่เสร็จเลย
<laughs>
เพราะพื้นผิวมันเยอะใช่แล้ว ดูเรื่องของคุณเถอะ แล้วเราก็เลยอีก
เดี๋ยวข้าไปช่วยเจ้าขุดกันนึง
แล้วเหลือ9ชั้น9 ชั้นเลยเหรอ
ตอนนี้ขุดได้ไหม
ได้
ไม่ขุดเหรอ
แล้วทำไมดาบดินถึงเยอะนั่นเหรอ ว่าเราจะทำการสร้างซุปเปอร์ดาบดิน
พวกเจ้า
โอ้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 แหลก
ลูกที่ ข้า ได้น้อย ไปหาสักที ยังไม่ตายอีกเหรอ
ทำไมเจ้าใช้ดาบดิน
ยังไม่ทำอะไรเจ้าเลย เจ้าจะยุ่งอะไรกับข้า ข้าแค่
ไม่ไม่ไม่ถ้า
ลูกพี่เจ้า
เจ้าตีมันไม่แต่สะกิดมันนิดเดียวมันจะทำการถุยน้ำลายใส่
ข้าแค่ลูกพี่นะ
โอเค
สองสาม
เอาดาบดินยัดไป
สี่ห้า ว่าแล้ว ว้าว
เขาว่าดินเราเยอะ
คลิปนี้จะไม่ค่อยมีสาระจะน่าเบื่อเพราะเราจะแทง ภูเขา
ภูเขา
ทั้งวันทั้งคืน
คลิปนี้ให้แท็กภูเขาอย่างเดียว
ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
ใช่แล้ว
ไม่ดูได้แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย
โอ้นี่ไงไหม เราจะทำการสร้างกล่องเพิ่มเนื่องจากว่าเราจะทำการสร้าง ซุปเปอร์ดาบดิน แบบ เก็บหินเก็บ gravel เก็บนี่ เก็บนี่เก็บนี่เก็บนี่ เก็บนี่เก็บนี่เก็บนี่ เก็บนี่แล้วเก็บนี่โอเค โอเคสร้าง ฮะ สติ๊ก ฮะ ฮะ
อู้ขอข้าหน่อยข้าเดินไปหาเจ้าข้าก็คงจะตาย
โอ้ ได้เลยแป๊บหนึ่ง โอ้ไม้ไม่พอ เราไปตัดไม้นี่ มาแล้วนี่ เอาไปกินซะนี่ เป้าหมายของเรานั้นไม่ใช่ไปตีมังกร แต่คือสร้างซุปเปอร์ดาบ ใช่แล้ว อ๋อไม้ไม่พอแล้วนี่ แต่ไม้ยังหลงเหลืออยู่ เอาไม่ได้แล้ว ดินเพียบไม้ไม่พอ ยอด โอ้โอ้โอ้อีกสามไม้ ทุยอีกสามดาบ ทุยอีกสามดาบ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดิดนิ้ว หลังจากที่เรา ไปตัดไม้มาใช่แล้ว โอ้ของเต็มตัวทำไงดี เสีย
เจ้าถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ก็ไหนว่าเจ้าจะเอา
ก็แค่ถ่ายอยู่ โอ้ซุปเปอร์ดาบโอ้ซุปเปอร์เดอร์สอด โอ้ ถือแล้ววิ่งไวนะทุกคน ถือแล้ววิ่งไว แต่อาหารจะหมดแล้ว
เอาสิ
เราจะไม่ใช้มันนะ ไม่จะว่ามันใช้ไม้เป็นจำนวนมาก
อะไรอีกเนี่ยโอ้
จะมีอาหารไหม
อือหือ
ขอหน่อย เราจะเก็บแอปเปิลไว้ขอบคุณ มันก็ตัวเจ้า
เอาไปเผากินซะ
Thanks โอ้ยจะกินดินปืนเหรอ อ๋อใช่สิทำไมเราไม่ทำ furnace วะ หินมีเป็นล้านก้อน
หินทำฟืนได้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำ furnace
อ๋อ ดีกว่าทำฟืน
furnace โอ้ถ้าหินทำฟืนได้ฉันคงจะแบบ
ไม่ต้องไปขุดอันนั้นแล้วเนาะ
ไม่ต้องไปหาแร่แล้ว
อ่ะแล้วทีต้นไม้เออทีไม้ทำฟืนได้ไหมแกไม่ใช่ต้นไม้เอา
ไม่เอา เผาแป๊บ เผาเสร็จลืมกันแน่นอน นี่ ดูเผาเสร็จลืมแน่นอนว่าเอาไว้เตาไหน โอเค ทางต่อ เพื่อไปเก็บไปเก็บเวลาเอ้ยไม่ไม่ไม่เราจะไม่ดีดนิ้ว
ดีนิ้วที่ทุกอย่างหายไปจากโลกนี้
อันนั้นมันถุงมือธานอส
ตรงนี้ไปตรงนี้ ขอ pickaxe หน่อยสิตอนนี้ฉันจะไม่มีทำ ฉันจะอู้งาน
ได้เลย พี่เอ้ยอย่างนั้นเหรอ เออไปค้ำให้แป๊บ ซึ่งภูเขานี้เราก็จะถางกันมาแทบ
ตอนนี้ฉันกำลังจะอู้งานอะ
ตอนนี้เราถางภูเขานี้มา ถางภูเขามาแทบจะครบ100 วันแล้ว
เขาแค่ไม่ได้ทำ
ใช่แล้วเราแทบจะถางภูเขานี้แทบจะครบ100 วันแล้วนะครับ หรือครบ100 วันแล้วก็ไม่รู้ รับไป ย้ายเตียงแบบ ตื่นย้ายเตียง Let's go จะหยุดกินมาม่าก่อนแล้วก็ช่วยคาถา
แต่อันนี้เป็นของเจ้าข้ามีที่ถางดินเท่านั้น
อ่ะตอนนี้ครับเปลี่ยนหน้าที่เจ้า
มามามา ข้ามาช่วยเจ้าเท่านั้น
ยังไม่ครบ5 วัน
เจ้าจะยืนนิ่งๆทำตัวบ้างานแบบนั้นไม่ได้นะ
ฮะ
เจ้าจะยืนนิ่งๆทำตัวบ้างานแบบนั้นไม่ได้นะ
เพื่อไปกลับไปเวลาดินนี้ฟ้าโผดภาพ
คือ
โอเค เรากลับมากันอีกครั้งหลังจากที่เรานั้นถางภูเขาไม่เสร็จ
และวันนี้คือวันสุดท้ายที่ข้าจะมาถางภูเขา
เอาไว้เล่นนอกรอบกันแล้วกัน นอกรอบ เอ super dirt sword จะทำการเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะสร้าง super dirt sword ทั้งหมด9เล่ม เก็บให้หมดยกเว้นดินกับ stick แล้วไปเจอกัน
ข้าขอนี่หน่อย
อะไร
ที่ขุดดินอะ
เอาในกล่องเอาในกล่อง กล่องมีเพียบเลย
เอามาให้หน่อย
ทำไม เอ๊ะ เอาใช่แล้วก็เราต้องใช้ไม้ด้วย ต้องใช้ไม้เป็นจำนวนมาก เอาใช้หินด้วย เราจะทำการครับ สิ่งนั้นให้เข้ากัน อ่ะ ที่ขุดดินใช่ไหม
อืม
รับไป
อย่าให้ข้าเยอะสิข้าทำงานวันเดียวนะ
ก็เจ้าต้องการนี่ แบบเยอะมาก
วันนี้คือวันสุดท้ายที่จะทำงานกัน
ๆโอเค สร้าง super dirt sword กันเลย ด้วยพลังของ stick ไม่พอ ใช่แล้วครับแบบ โอเค speedrun นี่ Super Dirt Sword Super Dirt Sword เล่มที่ 3 เล่มที่ 3 แล้ว โอ้โห ไม่ต้องถามว่าเราจะเอา Super Dirt Sword ไปทำอะไร เราจะสร้างดาบให้มันดีขึ้นเองนะ ไม้ไม่พอ เอ๊ะ ไม้ไม่พอ My God เออ ไม้ไม่พอ เออ ไม้ไม่พอ เปิดกล่อง เปิดกล่อง อันนี้ใช่หรือเปล่าวะ โอเค เราจะเอาไว้ข้างล่างนะ โอเค โอเค ย้ายมุมมองแบบ ไว้ข้างล่างไม่ได้ ไว้นี่ได้หรือเปล่า ไว้ตรงนี้ได้ โอเค โอเค โอ้ เราก็จะเปิดหน้าเล่น Minecraft นั่นเอง ระหว่างรอ งั้นก็พักหมดภาพไปก่อนก็แล้วกันนะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็กดไอ้กระดิ่งด้วย เข้าใจบ่ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย